น่ารักเกินไปแล้วสำหรับ The Toys หรือทอยธันวาบุญสูงเนิน ที่ล่าสุดร้องเพลงที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชร แล้วมีแฟนคลับถ่ายคลิป ขณะที่หนุ่มทอยร้องเพลงก่อนฤดูฝน พร้อมบอกว่าจะร้องเพลงนี้แบบช้าๆ ให้ลิซ่า BLACKPINK ได้ฟังกัน
เพลงนี้ มีคลิปหนึ่งนะครับ ผมดีใจมากเพราะว่า ลิซ่า BLACKPINK ทุกคน บอกว่าชอบเพลงนี้ในรายการไหนสักที่ใน YouTube นะฮะแล้วบอกว่าร้องไม่ทันวันนี้ผมมาร้องช้าๆให้เขาเลยกัน
ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากสาวลิซ่าได้ให้สัมภาษณ์รายการของช่อง Line ที วี ว่าเพลงไทยเพลงโปรดคือเพลงก่อนฤดูฝนของ The Toys ที่มีท่อนแรปรัวๆ ฟังแล้วไม่รู้ว่าร้องว่าอะไร พยายามร้องตามแล้วก็ทำไม่ได้
ของ The Toys ใช่ที่ที่มันจะมีแรปรัวๆแล้วหนูแบบ เขาเขาร้องว่าอะไรอะก่อนฤดูฝนใช่ เมื่อกี้หนูพยายามจะลองทำแล้วแต่ทำไม่ได้ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่มีการโพสต์คลิป The Toys ลง ทวิตเตอร์ และแชร์กันอย่างถล่มทลาย และได้มีแฟนคลับส่งคลิปดังกล่าวไปให้ลิซ่า จนเจ้าตัวส่งข้อความส่วนตัวไปขอบคุณ และบอกว่าจะลองไปฝึกร้อง เล่นเอาหนุ่มทอยตื่นเต้นดีใจสุดๆ ถึงขั้นโพสต์อินสตาแกรมรูปข้อความที่คุยกัน พร้อมเขียนแคปชั่นว่า แฮชแท็ก เดท งานนี้เรียกได้ว่าตายสงบศพสีชมพู ทำเอาแฟนคลับฟินไปตามๆกันค่ะ